ยังแน่ๆเลย
มากินข้าวแลงคุณแซ่
มันขาดทุกไปเมื่อบ้าน
ก็ไม่มีอะไรในกอไผ่หรอก นะจ้ะ
ไปโลกฝนตก
มาดู
กันจ้ะน้องขาว
ตอนไว้ครับขาแขกไปคือเรา
บ่เอาบ่
เอาไปเลยบอกทางนี้
ไปแล้วทั้งนี้ไปทั้งนี้แล้ว
ทางนี้ปะมาทางนี้มาต่อจะสวัสดีนะพี่น้องเด้อ
เออ
กูบ่กินดอก
เอากินอีหรือบ่แม่ใหญ่
กินยังเฮ้ย
เอา
เจ้ายังบ่เมื่ออยู่
บ่อยากกินอันนี้ยังมักใส่หมูกับกินสะดวก
เจ้ายังบ่เมื่อบ่
บ่มาหยัง
สบาย
ยังบ่เมื่ออิ่มอยู่
จ้า จะอุดมสมบูรณ์นะแม่ยายของมื้อนี้
เขาเจ้ากิน
ให้ก็บ่ได้อิ่ม
ไปเพศนะเฮ้ยกระตาบักง่าย
เจ้าก็กินไก่
ปอนลงปองนะ
หวาน
หืม
เจ้าก็กินไก่
อ้าวก็กินแต่บา
แต่ก็บ่กิน
มัน
มัน
มันเสีย
มันกำลังแบบว่า
บ่กิน
มันกำลังขึ้นลา
จะสิค่าหยังบ่
เบิดแล้วทานน่ะ
มันสุกแล้วในรถนะ
ทานมันเบิดแล้ว
ซอยบ่ใหญ่
ใส่นะมันสุกแล้วใส่นะนี่แต่เอาไม้นี่ซื่อๆอันที่จริงใส่
สุกแล้ว
ใส่ตัน
อันต้มแล้ว ใส่ต้มแล้วเราก็มาย่าง
ใส่อ่อนนั่นของอัน ตรง
ม่อนเลยนี่
อันนี้ตันบ่แม่นบ่
ฮู้อยู่ว่ามันสุกหั่นจะทำให้ที่ก็กรอบว่า
กินใส่
ใจแมวเปล่าพี่น้องเออคงกินได้มา
แค่ได้หน่อย
มาทีหลังก็ได้กิน
ให้แม่นิ้วหมักอะไรนะ
เช้าก็
แต่ใส่
กินเลยตัว
อืม
มันแก่เฮ็ดกินอยู่มัน
มันบ่ได้ขมนะ
นะ
แต่บ่มัก
การให้เธอซีม
บ่มักหยัง
เรายังบ่กิน
มักจะไล่นี่
จ้างเงินที่สิกิน
กินแล้วมันจะแอะ
แซ่บเลยคุ้มว่าไว้
ไม่ขมอ่ะ
แต่ว่าเสียดายส้มตำมันมีอันเดียว
มันแม่มีครับ
เนาะ
มีแกงเฮ็ดตามมากินอยู่
ตำส้มตำเผ็ดๆเด็ดๆนัวๆแล้วก็
มันในบ้านคือหมักปุ้มมันนี่คือหมักย่าง
คนละพัน
คนละพันบ่
มันต้องบริโภคมันดีหมด
เฮ็ดให้แม่ที่น่าชิมมาให้อยู่ปากซองมีอยู่บ่
บ่ได้ขม
ถามแล้วก็
กินแล้วแอะ
คนสวย
คนสวย
มันบ่ได้ขมเนี่ยเธอ
ในเฮือนน่ะก็มีแต่ว่ามันบ่ค่อยว่า
มันกินหาแต่แม่จีน่าซื้อมาให้ยังในห้างจีนางจะมีเงินบ่จะไปซื้อโลก
อิหยัง
เป็นหยัง
ใส่
คนละเรื่องได้บ่
อ๋อ
เปิดบางมากอันนี้เฮ้ย
อันนี้ได้
มาแล้วผลของฝาก
บ่ได้ฟังหน้าฟังหลังเวลาเว้า
มาแล้ว
ป้าดประธานได้หอดห่อมือห่อเข่าคือได้มาของฝากมา
คือไววา
เก่งแท
คนละไม้
้
ป้าดฟันเลย ทำ
พอมึงไปป่ะ
พ่อค้า
ฮะ
เมื่อแล้ว
โอ้ยบ่ว่าน้ำอาว โอ้เห็นว่า
เขาก็ยังว่า
ไม่คอยสิว่ารับคน
เขาก็ยังว่าอัน ยังก็อัน
อ่ะ
คืนใด
เสื้อลง
มา
เพิ่นคืนกันเอ้ยกินได้ก็
พี่ชายเจ๊ตุ๋ยอะไม่เห็นจะคุยด้วยกันเลยว่ะ เห็นหน้ากันคือบ่เว้ากัน
ที่ว่ายัง
อืม
เอ้า
เฮ้ย เสร็จมาหุ้มปุ๊บ
มันก็แนวนั้นเลยพี่น้องเอ้ยคนเฮาเป็นพี่น้องกันมันบ่ได้ค่อยมีหยังเรื่องหยังอยากเว้ากันได้
เนาะ จักสิเว้าอิหยังกัน
เขาบ่มีเวียกมีงานเลยเนาะ
อืมเขาบ่มีเวียกกะ
มันบ่ได้คือเว้ากับหมู่กับผู้
เอามาเข้าเอาบ่เข้า
คือบอกกับน้าสาวแล้วถามว่ามื้อใดเจ้าผัวจังซี่เพราะว่าได้เว้าได้หยังนะ
เปลี่ยนหกเจ้าเทื่อเลยนะบ่
บ่ได้คือข่อยคือมันข่อยได้
อืม
ข่อยเว้ากัน
แล้วเขาว่าน้ำท่วมลังเป็ดทั้งอาแล้วก็
มันเกิดเจ็บเลยสงสัย
มันนี่นะคมพอดีแซ่บ
มันบอกถึงใจ
จิ้ม
แนวอื่นกินเมื่อแต่ใส่เนี่ยบ่กินใส่หยังก็บ่กิน กินอยู่เด้อปีกายนี่ซีโยไอกินแน่
ใส่เป็ดกับบ่กิน
สิหน่อย
บอกิน บอกกิน
ทุกใส่
เอาทุกใส่
เฮาไปว่าใส่เป็ดใส่ไก่แห้งแซ่บเนาะ
ใส่เลือด
ดีเลย
กินแต่จะใส่ชุด
กินแต่ใส่ลงหำ
แต่ใส่ปูมันเรือออกมา
คุณว่ามันขึ้นตะวัน
โอ้ยคนโตมึงก็ได้
เนี่ยกูก็ว่ามันก็ชื่อขึ้นตะวันอยู่ดอก คนก็บ่ได้แฮง ก็บ่แวะปลุกแล้วเฮ้ย
นอนตื่นไปอันนั้นพุ่นตะวันจัดนะ
แต่คือบ่ได้
8 โมงเนาะ
อยู่สายยังจะบ่มานำหมูสะ
นะ คนตกกูก็เกิดมาก็ไม่สิขึ้นบ่บ่ขึ้นบ่อยู่
นี่ก็แจกของโลหมดกระดอก
มันเกินงบมันแล้วมันก็เลยนอน
เกินงบคือ
ฝนตกแล้วไม่นอนเลยนะ
เต็ม
วงเงินเต็ม
มีโมเมนต์
เลือดนี่บ่ได้คือช่วงสิบ่ได้ออกเงินนะ
เป็นอะไร
มันบ่หักยากกับหอด50
มันก็ยังเครื่อง
โอ้ยังได้ครึ่งเดือน
มันต้องหลายวัด
มือว่านี่มันจะยังอยากซื้อเลข60กับ265เลข5แต่ดับ
ปู่ให้เอฟซีบอกคุณแท้เช้าบ่ตรงๆ ยังบ่ซื้อ วางได้แล้วจุดดวงวาสนาจักสิว่าแนวใด
การตกตรงๆบ่
อันนั้นคนละถุงนะคะมาเบิ่งไหม เป็นรวมเลย
นางอำ
2 กิโล
นางหยัง
อืม
เจ็ดเจ็ดนั่นนะ โอ้สวรรค์น่ะ เป็นนางเจ็ดเจ็ดนี่นะ
<laughs> ให้ลีกให้ว่าได้บาทหนึ่ง
นางไปเวียงน่ะดิ เธอไปอยู่น้ำกันเฮ็ดผมน่ะดิ
เอื่อยเด้อเนาะวันเอื่อยเด้อเนาะ
เปิ้นว่ะโอ้ยน้องเตือนเอื้อยก่อน
พี่ จะได้ก็ขอมือขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวสิซื้อผลไม้ให้ บ่อ่าเก็บตุยๆเนาะจะได้ก็ขอบมุกขอบใจหลายๆจ้า เป็นมาคุณแซวแมวเป้ามือนี่ก็ได้นะจ๊ะ
จ้า
ถวายแล้ว
จ้าขอบใจ
ขอบคุณอีกรอบเด้อ
ถวายแล้วแหละ
ถวายแล้ว
ไอ้แก้ว
เอามาชิมดู
ได้ยักโต
จ้า บุตรตะวันคล้ายตะวันบ่แดดเนาะมื้อนี้นะเนาะ
เฮ้ยมือนั่นน่ะแนวนี้แหละเฮ้ยฉันใหม่นะ
เนาะ
เก่าจากคือมานหอดปากคอแบบมือนี่แบบบ่ได้จักตก
จักมันนี่เป็นน้ำเจี๊ยบย่างน้ำข้นนั่นนี่
ปาก
เป็นน้ำเจี๊ยบย่างน้ำข้นนี่นะเบิ่งลองมึงได้นี่มานอยู่บ่นี่
โอ้มันก็ลอยทั้งลอยแล้วตัวนี้นะ
ไปแล้ว
<laughs>
นี่ก็ยังบ่มาน
ข่าวคือออกว่า
กำลังหลุดมันดึงตลอดมันเป็นน้ำเบ็ดนี่นะเป็นน้ำเบ็ดเป็นน้ำข่อย
เนาะเบ็ดเนาะมันเป็นน้ำเบ็ดอะไรนั่นแหละ
ตัวนี้บ่มานนี่
เอาเราซอยเล็กไผ่เฮ็ดเอามันจะ
เบ็ดมัน
เบิ่งนี่ลองใหม่
เราซอยเล็กไผ่เนี่ยมันจะติดดี
ติดขึ้นมันบ่ติด
จ้า
มานแล้วตึกเอามาน
ตึกเอามาน
เงินหน้าเนี่ย
บ่ได้ เข่งซื้อได้นี่นะ
มาลาอยู่พี่น้องเอ้ย คิดเบ็ดตะแงงตะแงงอยู่ ปืดพระจะแถวให้น้าหน่อยเอ้ย
มีสัน
ไว้ลงเงียวในพื้นไปสิกบลงไป
กระเทียนหินบ่
จะเป็นหอย จะเป็นหอยดำๆจะบ่
บ่แล้วสีชมพูตรงสีชมพูตรง
บ่ได้สีช็อกโกแลตบ่
ไข่มันเป็นไข่หอยเชอรี่ด้วยค่ะสีชมพูตรง
เอาตัวลงมานั่งในเด้อในทางนั่นนั่งว่ะ
ใช่ป่ะ
ทำไร
นะว่า
รู้สึกเสียดายแห้งอยากกินข้าวจี่ใส่นม
เพื่อไปถิ่มได้ใส่
คือยังในถุง มันคือ
เอามาใหายตั้งซองก้อน
เหมือนนักกระซ้ำน่ะบ่
เรามากินเด้อกันย่างงานกันทีเนี่ยไป
จังหวะลงมา
นี่เด้
เด้เออ
เอาไปกินไปจะบ่ได้จมเสียดาย
ว่าเขาคิดว่าเขาไปถิ่มแค่บนเอามังไหม้ให้เจ้า
แม่นแต่เฮยก่อนสั่นฉันเอาก้อนยาวมาให้เธอ
คนยาวเขาก็บิด
มาเข้าไปได้
มาไปยา
นั่นแล้วบ่มาแจกของกินทานของกินเขาโล
นมมีบ่จากลายบีบนมไม่ใหญ่เทียบไปในเอา
เบิดแล้วนมกระนมเบิดคุณเนาะ
ตุ้ย น้ำบานเขาน้ำมันนี่เรือบักหลายๆนึง
เลือดแต่กาแฟนะ
เรือลายอยู่
คนก็ตัวไปแล้วได้กาแฟนมนะอยากกินกาแฟนมอีกเด้
เลิกคือบ่ไม้ก็กิน
เจ้าอยากบ่
กาแฟนมหามีแต่ไทยสวรรค์เขตและเห็ดแซ่บไอ้ ชาวบ้านเฮาเขาแซ่บต่าง
ท่านของเรือคือบ่ไม้ก็กินไปกินเบิด
มันเป็นอีกรสชาติหนึ่งเลยได้
จิกะยกเขาเนาะ
แต่ว่ามันเรือไปว่า
ก็เรืออยู่กับจิกะไปเอาเขาเจ้า
หน่อยเอามาแจกตัวหน่อย
กินอีกแล้วกินได้อีกแล้ว
ยังกล้าว่าว่าลูก
อิ่มอยู่
เฮ็ดเวียกบ้านนอกแล้ว
เขาไม่
เห็นหมูกินมันแซ่บ เห็นหมูกินแล้วมันเป็น
เรื่องใจ
มีได้นำกระปุ้นนี่ กระปุ้น
แต่ว่ากระปุ่นบ่มี
ล้างปากนี่นะ
มาละที่บาท
แต่เอามากิน
โอ้ยเมื่อกูกระสีแทนดอกในเฮือนนี่
เฮาก็อยากล้างปาก
ทีนี้นี่ของข่อยนี่กินได้ไหมเอาตัวไหน
ให้ล้าง
ล้างปากซื่อๆ
น้ำมะพร้าวไปแล้วเฮ้ย
น้ำมะพร้าวมะลาง
ของเจ๊ตุ๋ย
กินโลดกินโลด
เอาหน่อย
ก็ว่ามาข้าวแล้วว่าให้เจี๊ยบ
กิน
ของตุ้ย
ใส่ผลถุง
ของเจ้าอ่ะ
ของอ้ายนี่นะ ตะวันเอามาให้ กุละทงกุละทง
พ่อจะไว้น้อยมาข้าวนะ
หอดตัวใหญ่กูได้
บ่พอบ่
หนาใหญ่บ่พอบ่ทั่ว
งานง่ายมันบ่พอหรอก ไม่ได้เกินนึง
ไปล่างไปพูดดัง
เก็บไปตั้งอยู่จังหากมา
อยากเขาจีซิโนมี
โอ้ยเขาเอาบ้านน้อย เขามาแล้วผัดไปอาบน้ำเปิดน้ำเปิดไม้แล้วผัดไปเฮ็ดกระท้อน้ำบนบนบนไล่ไปเฮ็ดลบมาผัดน้ำแน่นกับผู้ในกระไดเอาไปกินเบิดแล้วก็ได้อาบน้
ลืมเอาใส่อย่าง
นี่น้องอำมาลากะลาอยู่นะ
อาบน้ำเลยจังเมื่อ
ำแต่เข้าก็ไม่ได้เอาออกกระไดคือกินแม่นท่ออยู่ใดมันขาดที่ลุ่มกว่า
แบบนี้บ่อยจริง
มากินหมากไหมพี่
ขึ้นโง่ขึ้นมาเขากินเบิดแล้วได้คนสิอดทนอยู่หันบ่
อดอดอดค่ะอด
บ่ได้กินเบิดคือจังแซ่บๆเนาะ
ตะกี้นี่สิแตกเบิดละเด้อ
กินโลด
แซ่บๆคือจังหวะเนาะจี
กับน้ำพวกไปซื้อ
บ่ให้บ่ไปนะ
กินแต่แนวกินแล้วกับข้าว
มันมาแล้วน้องครูมันเขาแจกเสื้อผ้า
กินไก่กับมันกาบ
มา
กินกับ
นอเพกนอโปกนอพริกนอโป
โอ้ยจะกินเก่ง
นอเพกบ่สับลาบอยู่วะ
บ่มีผู้หาไปสำหรับ
แกงนอกเพกแซ่บได้
แซ่บแซ่บมันหวาน
น้องเห็นมันหอมๆค่ะ
กินแต่กินตั้งแต่สมัยบ่ทันได้ไปเรียน
ต้องแกงแก้แกมจังได้เกี่ยว
ได้จักโตไหมยาย
จะกินฉันจนอยู่โคราชมันก็พวย
มาเด้อมาเด้อ
แล้วไปหา
ได้จักโตจักหีบเดี๋ยวดีนะ
ตัวเดียวก็ว่าสิปิ้งเลย
ปล่อยซะอีต้นมันปล่อยมันลงหันซะสิซื้อเลขป่ามาแล้วนี่ปล่อยซะ
มันสิได้ตายยังมันเหลื่อมมักตุ้มนะมันเหลื่อมตามันบ่มี
ไปถวายเงินอยู่วัดนะเลข001ไปสิซื้อเลข001
ปล่อยว่าเรียกหน้าโคกมื้อนี้นะ
บ่มื้อนี้
ปลาปลาขัดแท้ ปลา
มื้อนี้มันบ่กิน มันบ่กิน
มันสินหัว
ป้านบายอยู่
กินยังหวาน
คิดหยัง
แต่
ปล่อยว่ามื้อนี้เลขเอาหน้าโคก
หวานนะ
โคกโคก
ดูแม่คน ปล่อยด้วย
ตัวใหญ่ปล่อยน้ำเป็นหมู่นะ
บ้านนี่แหละ เกี่ยวข่าวจังมาเกี่ยวนะ
แม่ไปปล่อยแม่ได้ทุกอย่างจ้ะ
งวดได้จ้ะเขาให้ถือทั้งบนทั้งล่างสามตัวเด้อ
สาธุ
แม่เดียวนี่ตัวเนี้ยไปปล่อยเนี่ย
ไม่ใช่เลย
คิดว่าโดดลงน้ำปลา
ตาย
เสียงจะแล่ม
ตายแล้วบอสตัวเดียว
แต่ไม่แน่มายังบ่ตาย
เราใส่ถุงยางข้างในไงเธอเราอยากปิ้ง
อืม
ไปก้อยไม่เท่านี้นะ
จนมัน
มันเคี้ยวเลย
มันเขียว
ตายตายง่าย
ยังบ่ตายง่ายปลาเก่ง
มันยืนเลย
อันซูสิปล่อยจากกูจักสิเอากูมาทรมานในถุงยางอย่างมันวะ
ปล่อยกูจะเฮิงกระบอก
ว่ามันสิได้หลายตัวนี่แหล้ว
เพื่อกูขาดออกซิเจน
กินแน่บ่กินแน่